E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ หลังจากที่เราคุยกับ Yes Indeed ไปในช่วงของน้องแนนเมื่อกี้ที่คุยมาตอนบ่ายสามนะคะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าต้อนรับสัปดาห์นี้ในการคุยกับศิลปินตลอดสัปดาห์นี้จะมีใครมาบ้างนะพี่กวง
มี เดี๋ยวจะมีน้อง อ่า ซีกับน้องอะไรนะ ลืมชื่อ
เยอะ
เป็นคู่ เออ ใช่
เยอะซีไหนเนี่ย มีหลายซี ไม่ใช่ซีพฤกษ์
ไม่ใช่ซีพฤกษ์ครับ
ไม่ใช่ซีพฤกษ์เพราะถ้าซีแล้วนั้นจะซีนุนิวใช่ไหม
อืม ใช่
หลายซีคือคือตอนนี้เยอะมาก ใช่ไหม
ใช่
ส่วนอ้อมก็จะวันพฤหัสเนาะ
ครับ
ของอ้อมก็หลายคน
ถูกต้อง
แต่รวมเป็นหนึ่ง unit
ถูกต้อง ถูกต้อง
unit ของเกตสึ
เกซึโนวา
ร่วมกับพี่ดัง
รวมกับพี่ดังพันกรใช่แล้ว
อ่าน้องดัง
อืม
นะคะ ในแม่
ถูกต้อง ถูกต้อง จิมมี่เออมีจิมมี่ซี
ในแม่จะมาตรงนี้
ใช่
จิมมี่ซีอ่า
อืม
นะคะ ก็วันไหนนะ
วันพุธครับ
จิมมี่ซีจะเป็นวันพุธ
ใช่ครับ
นะคะ ก็วันพุธพฤหัสก็จะเป็นอีกอีกแนวหนึ่ง
เกซึโนวากับพี่ดัง
นะ
อืม
ในแม่จะมากับเกสึนะคะก็ติดตามกันนะคะบ่ายสามโมงกับอีกห้าสิบนาทีวันนี้ขึ้นอยู่กับอ้อมกับวันจันทร์ตรงกับวันที่หกตุลาคมนะคะ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่า วิญญาณกับร่างยังไม่ประสานดีนักปะตอนนี้กายหยาบกับจิตยังไม่ค่อยประสานเอาว่ามันเป็นเกือบหลายคนอะ
ใช่
มันตึงๆอยู่อะ
ถูก
ใช่ป่ะมันอึงอึงอักอึงอึงอึงยังติดค้างอยู่แถววันอาทิตย์
จิตยังนอนอยู่เลยครับ
อ่าจิตอ้อมขยับแล้ว
<chuckles>
เพราะจิตอ้อมด่าคนไปเรียบร้อยแล้วไม่ได้ด่ามันไม่ได้ด่าหรอกค่ะมันจะด่าใครไม่ได้
อ๋อเหรอครับ อือฮึ
แต่จิตตึงใส่เขาค่ะเพราะที่บ้านน้ำซึม
เอาอีกแล้ว
yes ซ่อมยังไม่
เอ๊ะไหนบอกว่าซ่อมไปเมื่อวาน
ซ่อมเหมือน ซ่อมไปเมื่อวันพฤหัสใช่ไหมไอ้วันอังคาร
อือๆๆอืม
ช่างเราฝั่งเราทำดีเรียบร้อย
อืม
ทางฝั่งที่รั่วเข้ามาทำเมื่อวาน
อืม
เขาคงหายอ่ะแต่เราตายฝ้าอ่าฝ้าเปียก
อือฮึ
แต่ยังไม่ถล่มเคาะก่อนฝ้าแค่เปียก
เดี๋ยวนะ ก่อนหน้านี้มันแค่กำแพงไหมครับ คราวนี้ถึงฝ้าแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อาครั้งที่แล้วเนี่ยมันเริ่มต้นจากฝ้าก่อนแล้วเช็ดเรียบร้อยแล้วมันก็มากำแพง
อืม อืม อืม
เมื่อวานก็จะมีของแถมว่าเริ่มจากฝ้าก่อน
อืม
สักพักน้ำตกเลยค่ะ
อ๋อ
ว้าวเป็นน้ำตกน้ำจากชักโครกห้องอื่นนะคะ
อืม อืมอืม
เป็นลายทางเลยค่ะแล้วจะอยู่ยังไงก่อน
อืม
ฉันต้องอยู่กับแบคทีเรียสิ่งปฏิกูลของชาวบ้านเหรอ
นั่นสิ
นึกออกปะ
ครับ
ถึงขั้นจะขอไม่จ่ายค่าเช่าอ่ะ
อืม
คือนึกออกปะ
อืม
เช่าอย่างได้เพิ่มอีกอย่าง
ครับ
มันก็เหนื่อยอยู่ปะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ฟังเดี๋ยวเราก็จะผ่านไปเมื่อคืนก็หงุดหงิดใช่ป่ะ
อืม ครับ
แล้วพอเดินผ่านพระแล้วก็หันไปสวัสดีค่ะชอบหันไปสวัสดีพระเราก็อยู่ๆก็พูดออกมาเองว่าทุกปัญหาเดี๋ยวมันก็มีทางออกอะเนาะ
อืม อืม
แล้วก็เออบอกตัวเองเออก็จริงอีเรื่องนี้เดี๋ยวก็มีจบมันคงไม่รั่วจนฉันตายนอกจากฉันจะตายเร็วๆนี้อะ มันต้องหายรั่วก่อนพี่กวงว่าป่ะ
อืม ถูกต้อง
แต่ถ้าอ้อมตายเย็นนี้อ้อมคิดว่าอ้อมอาจจะไม่ได้ใช้วันที่มันไม่รั่ว
อืม
ก็แค่ลุ้นว่าอยู่ให้มันได้ซ่อมก่อนแค่นั้นเอง
อืม
นะคะก็ชีวิตมันไม่แน่ไม่นอนจริงนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลากับปัจจุบันนี่คือนี่คือทฤษฎี
อืม
ถูกป่ะพี่กวง
ครับ
มันคือทฤษฎีว่าอย่าเสียเวลากับปัจจุบันไปจมอยู่กับอดีตถูกป่ะ
อืม
หรือปัญหามันก็ต้องแก้แต่อย่าเอาอารมณ์เข้าไปสุดท้ายมันก็ต้องแก้อยู่ดีแล้วพอเพิ่มอารมณ์เข้าไปมันเหนื่อยเปล่า
อืม จริง
สติมันไม่ค่อยอยู่ใช่ไหมแล้วมันก็จะเหนื่อยหลายเท่า
จริง
วันเสาร์เราได้มีโอกาสคุยกับพระอาจารย์ไพศาล
ครับ
สิ่งหนึ่งคือเนี่ยเวลาเราฟังประโยคดีๆนะเรารู้สึกดีมากเลยแต่ถามว่าจำได้ไหมบอกเลยว่าไม่
อืม
<laughs> แต่ concept มันประมาณนี้ค่ะบอกว่าเวลาที่เราจะพยายามผลักไสอะไรอ่ะมันจะไม่ค่อยได้
อืม
มันไอความทรงจำบางอย่างเรื่องบางเรื่องที่เราอยากผลักไสมันจะไม่ไปแต่เมื่อไหร่ที่เราตระหนักรู้กับมันมันจะไม่อยู่กับเราแล้วอ่ะจริงป่ะเหมือนยิ่งเรายิ่งแบบยิ่งไล่ไม่อยากเห็นไม่อยากเห็นไม่อยากจำพี่กวงว่าจำได้กว่าเดิมป่ะ
อา อืม
เหมือนคนที่เราไม่อยากเจอ
อืม
เราจะเห็นมันถี่กว่าคนที่เราอยากเจออีกเพราะมันจะโฟกัสไปในสิ่งที่เราไม่อยากเห็นป่ะ
อืม อืม จริง
ทั้งๆที่บางทีเขาเดินผ่านเราอะเป็นปกติเราจะไม่เห็นแต่พอเราตั้งหน้าตั้งตาจะไม่อยากเจอ
อืม อืม
มันจะสอดสายไปป่ะพี่กวง
ใช่ๆ
เหมือนถ้ามีกระดาษขาวและจุดดำเราเห็นจุดดำก่อน
อืม อืม ทั้ง ๆ ที่ขาวเยอะกว่าตั้งเยอะ <chuckles>
ขาวเยอะกว่าตั้งเยอะแล้วก็เห็นจุดดำถูกไหมคะแต่เมื่อไหร่ที่เรารู้แล้วเราไม่ได้ผลักไสเขาแล้วเรายอมรับว่าเนี่ยเราเผชิญหน้าเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันก็ไปและหรือมันมาแล้วมันยังไม่ไปแต่เราไม่ได้รู้สึกอะไรก็ได้ปะ
อือฮึ อืม อืม ใช่
เราโอเคกับมันเนี่ยวันเสาร์อ้อมก็ได้ได้มีโอกาสได้กับเวลาที่เราได้มีโอกาสพบเจออะไรที่ดีๆเอาว่ามันก็เป็นสิ่งดีนะ
อืมจริง
แต่ในขณะเดียวกันชีวิตมันไม่ได้เรียบง่ายแบบนั้นวันนี้เกือบตายเหมือนกันรถเกือบชน
อืม
เขาเราข้ามถนนนี้อันนี้แชร์ประสบการณ์ถ้าเราบอกเบอร์โทรศัพท์คุณผู้ฟังจะช่วยหาได้ไหมว่ามันคือที่ไหนอะเราเราอยากจะโทรไปบอกเขาว่าถ้าพนักงานขับรถแบบนี้มันจะไม่ปลอดภัยกับผู้ใช้รถใช้ถนนเลยอะค่ะ
อืม
เราจะบอกเขาได้ไหม
จริง ๆ เขาแจ้งได้นะ เพราะถ้าเขามีเบอร์บนรถ แปลว่าเขาเอาไว้สำหรับการนี้แหละครับ
เหรอคะ
อืม
ศูนย์สองแปดสามสองศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด
อืม
คืออ้อมอยู่บนทางเขาเรียกอะไรนะทางม้าลายเมื่อเราเห็นทางม้าลายแล้วมีคนที่ข้ามอยู่เราไม่ได้เป็นสิ่งล่องหนน่ะ
อือฮึ อือฮึ
พี่บอกว่าเขาต้องเห็นเราไหม
ก็ต้องเห็นสิ
เออแล้วเขาไม่หยุดอะ
อืม
แล้วเขาอีกนิดเดียวถึงขอบเอวเราแล้วขนาดเราอ้วนนะ
อืม
แล้วเขาไม่หยุดเราก็เลยหันไปมองว่าทำไมไม่หยุดปรากฏพอเราข้ามเดินไปอีกมุมนึงเขาหันมามองเราด่าเราด้วยอะ
อืม
ปากเขาขยับยิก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 เลย
อืม
เราก็เลยคิดพี่คะหนูผิดอะไร
อืม เออ
เอาเบอร์ไหมศูนย์สองแปดสามสองศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด
อยากแต่งเพลงรักให้เธอสักครั้งไม่เป็นไรถ้าเธอไม่ฟังแต่ลองไปกับฉันก่อนได้ไหม